สวัสดีครับ พบกับช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ เสาร์วันเสาร์นะครับ ออกแล้วเด้อ ทีเซอร์ ทีเซอร์กราบพ่อแหล่ลูกแพ้รักนะครับ ออกเมื่อวานนี่แหละ จวดไปแล้ว ม่วนๆ ครับ ม่วนแน่นอน ติดตามรอฟังเพลงเต็มนะครับ เป็นลำเพลินนะครับ เป็นลำเพลินตามสไตล์พระเอกเต้ ม่วน น้องคำหล้ากะเป็นนางเอก MV นะครับ เต็มโตสำหรับ MV นี้นะครับ รอร่วมเชียร์ FC เฮานะครับ FC เพชรลำเพลินนะครับ กะหมู่บ้านหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่แบบว่าเบิ่งแล้วเป็นความสุขนะครับ อยู่ในมุมที่มา อยู่ในมุมที่มีความสุขนะครับ มีความสุข ไปเบิ่งน้องหล้าไลฟ์นะครับ ช่วงนี้น้องออกสื่อดู๋นะครับ มีความมั่นใจกล้าแสดงออก ฝึกหัดซ้อมนะครับ รวมไปถึงการไปร่วมงานอยู่ศูนย์ อยู่ ม.ขอนแก่นนะครับ ก็ตามไปนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ร่วมให้กำลังใจ ร่วมเชียร์นะครับ น้องก็ดีนะครับ รู้สึกดี มั่นใจนะครับ เมื่อว่าไลฟ์สดตอนซ้อมนะครับ ไปเบิ่งตอนซ้อม ถือว่าพัฒนาการในการร้องเพลง หรือว่าความมั่นใจในการแสดงตัวตนหลายขึ้นนะครับ ดีขึ้นทุกมื้อ พัฒนาดีขึ้นทุกมื้อ ทุกมื้อ บ่แปลกใจนะครับ น้องก็เป็นที่รัก แล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะครับ ของแฟนคลับ FC นะครับ แต่ว่าจุดใหญ่ใจความนี่ก็คือ ศิลปินในวงนะครับ ศิลปินในวงเพชรลำเพลินก็พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เชียร์เพชรลำเพลิน มันมีรอยยิ้มครับ มันมีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ผมแบบว่า ก่อนนอนนะครับ ก่อนนอน ผมเห็นแล้วผมมีรอยยิ้มแล้วผมก็แบบว่าเข้าใจถึงคำว่าแบบว่า ผู้อื่นมีเงินแสนเงินล้าน ก็บ่สู้เงินบาทเจ้าของจั่งซี้นะครับ คือจั่งกลอนลำพ่อสาธิต แบบ มื้อวานนี้เบิ่งไลฟ์สดน้องอุ้มเนาะครับ เบิ่งไลฟ์สดน้องอุ้ม หรือว่าคาบเกี่ยวกันระหว่างไลฟ์สดของน้องคำหล้ากับน้องอุ้มนะครับ น้องอุ้มกัลยาที่ย้ายมาใหม่ แบบ มันรู้สึกแบบรู้สึกดีนะครับ รู้สึกดี แฟนคลับ FC ไปให้กำลังใจน้องอุ้มนะครับ คนชมไลฟ์ ยอดคนชมไลฟ์ 200 น้องแคป น้องตื่นเต้นในการที่มีคนชมถึง 100 นะครับ คนชม 100 200 รู้สึกว่ายอดหลายสุดนะ 600 กว่า เกือบ 700 ครับ ที่ผมนั่นนะ ผมก็บ่ได้เบิ่ง ผมก็บ่ได้เบิ่งจนจบเด้ เพราะว่ามันก็ ผมก็นอนก่อนนะครับ ไปเบิ่งให้กำลังใจตามสไตล์นะครับ <laughs> สายเลาะนะครับ ไปให้กำลังใจ บางทีอาจจะบ่ค่อย ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยเข้าไลฟ์ เพราะว่า บางทีบางอย่างผมก็จะหาความสุขให้เจ้าของนำนะครับ หาความสุขให้เจ้าของ อันใดที่เจ้าของมีความสุขนะครับ ก็อยากให้ศิลปิน คือมันมีความปรารถนาดีนั่นล่ะ ความมีปรารถนาดี อยากจะให้ศิลปินมีความรู้สึกแบบน้องอุ้มนะครับ ต่อไปน้องอุ้มก็สิมีกำลังใจในการถ่ายคลิป หรือว่าไลฟ์สดมาพบปะแฟนคลับ FC หลายขึ้นนะครับ ผมก็บ่คิดเด้ครับว่าระดับนางเอกหมอลำนะครับ แต่ว่าผู้ไลฟ์สดมา หัวเพิ่งไลฟ์สดมาสามครั้ง ผู้ติดตามหลายอยู่ครับ ไลฟ์สดมาสามครั้งนะครับ ไลฟ์สดมาสามครั้ง น้องผู้ดีผู้งามเด้ ไลฟ์สดมาสามครั้ง แต่ว่ายอดผู้ชมนี่บ่ถึง 100 นะครับ ยอด 200 น้องแคป <laughs> น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ ถือว่าเป็นแบบ น้องตื่นเต้นนะครับ แสดงออกถึงความตื่นเต้น ตื่นเต้นดีใจล่ะ ก็อยากให้น้องโรส อยากให้ออพล อยากให้น้องอองฟอง อยากให้น้องสตางค์ อยากให้น้องทุกๆคนนะครับ มีความรู้สึกแบบน้องอุ้ม แบบน้องเมย์นะครับ น้องเมย์ก็มื้อหนึ่งน้องเมย์ก็มีความรู้สึกแบบนี้แล้วล่ะ น้องอุ้ม เมื่อคืนนี้น้องอุ้มก็แบบ มีกำลังใจนะครับ มีกำลังใจว่าสุดยอดเลย FC แฟนคลับ FC ของเพชรลำเพลินนะครับ อันนี้คือยอดผู้เข้าชม 100 เด้ครับ 100 คนเด้ครับ 100 คนหรือ 200 600 700 ในการสุดท้ายนะครับ น้องมีความมั่นใจ มีความกระตือรือร้นนะครับ คือ นี่แหละครับ <laughs> คือแบบว่าเหตุผลหนึ่งนะครับ เหตุผลหนึ่งนะครับ พอมีคนมาหลายน้องก็มีกำลังใจถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอด เฮ็ดคลิป เฮ็ดอะไร เฮ็ดคลิปถ่ายทอดนำเสนอนะครับ ที่ผ่านมาก็น้องเมย์เนาะ ขนาดเห็นบ่หมอลำเก๋เพิ่นก็ยังมาประจำการถ่ายคลิปน้องเชอรี่ตอนซ้อมเลยนะครับ เพราะว่ามีแฟนคลับ FC เพชรลำเพลินร่วมให้กำลังใจร่วมเชียร์นะครับ พลังบวกของแฟนคลับ FC นะครับ พลังบวกพลังเงียบหรือพลังแห่งความปรารถนาดี ได้ส่งผลไปถึงศิลปินในเพชรลำเพลินหลายๆคนแล้วนะครับ บ่ว่าจะเป็นน้องเมย์ เมวิภา แล้วก็น้องอุ้มกัลยานะครับ ก็คาดหวังว่าต่อไปจะส่งผลไปถึงศิลปินอีกหลายๆคนนะครับ ให้เพิ่นมีกำลังใจนะครับ เฮาก็เบิ่งแล้วก็มีความสุขนะครับ เฮาเบิ่งแล้วมีความสุข บ่ว่าที่ผมแคป คัดลอกลิงก์มาลงมาในชุมชนนะครับ น้องโรดก็ตอนที่ผมแคปมา คัดลอกลิงก์มาก็ยัง 800 คนติดตาม 800 อยู่น้องโรดนะครับ น้องโรดของเพชรลำเพลิน แต่ว่าก็บ่รู้รายละเอียดดอก รู้ตั้งแต่ว่าเป็นสมาชิกในเพชรลำเพลินนะครับ ไปเบิ่งสองสามเทื่อนะครับ น้องโรด น่าจะเป็นแดนซ์มั้ง น่าจะเป็นแดนซ์นะครับ น้องโรดตัวน้อยๆนะครับ หรือว่าจะช่องอพล อพลนี่เผลอๆอาจจะบ่ได้ตั้งเป็นสาธารณะดอกนะครับ เพราะว่าผมคัดลอกลิงก์มาแล้วมันบ่ขึ้นนะครับ อพลเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับ ก็รวมไปถึงศิลปินอีกหลายคนนะครับ อยากให้ ก็บ่ได้คาดหวังว่าจะแบบว่าเปรี้ยงป้างหรอกนะครับ ให้แค่น้องมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิป นำเสนอตัวตนไปเรื่อยๆ ก็ดีนะครับ ก็ดี ร่วมให้กำลังใจ ร่วมเชียร์นะครับ ร่วมให้กำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจใน ซึ่งน้องคำหล้าของเราก็บ่เก้อเขินหรือว่าบ่ถือโตนะครับ ไปนั่งอยู่ครัวนะครับ แม่เจ้ยนะครับ น้องอุ้มกัลยาก็นั่งไป ก็ไปเข้าเฟรม ไปคุย ไปพูด ไปคุยกับน้อง ไปถ่ายคลิปกับน้อง ก็ปกติเด้ครับ บ่แม่นว่าแยกตัวเองไปอยู่อีกตรงหนึ่งเด้นะครับ คือที่มุมที่ดีนะครับ กะวันที่ 30 นี่ซื้อบัตรจองตั๋วกันหรือยังครับ <laughs> ผมซื้อแล้ว ผมเข้าไปแล้ว ไปรอในกลุ่มแล้วนะครับ ซื้อบัตรแล้วนะครับ ซื้อบัตรกลุ่มปิด แล้วก็พี่ๆหลายคน เพิ่นก็ว่าเพิ่นจะไปหน้างานนะครับ ก็อิจฉาเพิ่นอยู่ อยากไปเปิดวงนำนะครับ แล้วก็กับพ่อแหล่ลูกแพรรักนะครับ ลำเพลินม่วนๆ ฟ้อนหวานเสียงแซก ม่วนๆครับ ม่วนๆ แค่ทีเซอร์ก็ม่วนแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ราชินีชาวดินนะครับ หรือจะเป็นนางเอกพระเอกผู้ใด น้องเชอรี่ น้องบน ออกซิงเกิลมา เฮาก็ร่วมเชียร์ให้กำลังใจคือเก่า นี่คือความอบอุ่นของครอบครัวเพชรลำเพลิน ครอบครัว FC นะครับ แฟนคลับ FC พลังบวกเพชรลำเพลิน มีความปรารถนาดีกับศิลปินทุกคนนะครับ มีแต่ความม่วนความซื่นนะครับ ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าสุดยอด เสาร์วันเสาร์ อากาศครึ้มๆ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตาม มีความเคลื่อนไหวอิหยังอื่นๆ ก็สิมาถ่ายคลิปเป็นคลิป หรือว่าจะมาไลฟ์พบปะนะครับ พี่ๆ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ